อ่ามาค่ะ ทดสอบตัวเลขสองหลักผสมสามหลักเลยนะคะอ่าพร้อม สี่สิบเจ็ด สามสิบเก้า แปดร้อยยี่สิบเอ็ด แปดร้อยหกสิบ สามร้อยห้าสิบเก้า ห้าร้อยหก ตอบค่ะ
สองหกสี่สอง
ขออีกรอบเนาะ สี่สิบเจ็ด สามสิบเก้า แปดร้อยยี่สิบเอ็ด แปดร้อยหกสิบ สามร้อยห้าสิบเก้า ห้าร้อยหก ตอบค่ะ
สองหกสามสอง
ถูกต้องค่ะ สองหกสามสอง เยี่ยมมาก ต่อไป ห้าร้อยยี่สิบ เก้าร้อยสี่สิบแปด สองร้อยสามสิบสี่ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ลดหกสิบสาม ลดเจ็ดสิบ ตอบค่ะ
สองสี่หกศูนย์
เยี่ยมมากค่ะ สองสี่หกศูนย์ ขออีกหนึ่งข้อนะคะ พร้อม สิบเจ็ด สามร้อยห้า เก้าร้อยหกสิบเอ็ด แปดสิบสาม สองร้อยหก สี่ร้อยห้าสิบเก้า ตอบค่ะ
สองศูนย์สามหนึ่ง
โอ้ ถูกต้องค่ะ เยี่ยมมาก ไอ้ยัง